รั้วโครงการส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าที่ดินนอกโครงการเขาต่ำกว่า เตี้ยกว่าหรือแบบมันสูงแบบห่างกันเยอะๆเนี่ยส่วนมากต้องทำเป็นเขาเรียกว่ากำแพงกันดินหรือเขื่อนกันดินคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยที่เราเทปูนเนี่ยอันนี้โครงการนะที่เทถนนเทปูนเนี่ยมองเห็นยาก แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นดินคุณผู้ชม อัตราในการทรุดตัวเนี่ยหรือความหนาแน่นเนี่ยมันน้อยกว่า สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน The Privacy พุทธมณฑลสาย เจ็ด หลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ บ้านหลังนี้นะครับ ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับการทำเขื่อนกันดินคุณผู้ชม มันเป็นงานแก้นะ แต่ว่างานแก้ประเภทนี้มีงานแก้ได้หลายแบบนะครับ บางท่านบอกว่าเขื่อนกันดินเนี่ยส่วนมากแล้วถ้าเป็นแบบบ้านที่ติดกับรั้วโครงการ อันนี้คือรั้วโครงการคุณผู้ชมมาดูด้านหลังนี้นะนี่คือรั้วโครงการนะรั้วเนี่ยมันก็จะยาวขนาบตัวบ้านของท่านเจ้าของบ้านหลังนี้ไปเลยคุณผู้ชม แต่ว่ารั้วโครงการส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าที่ดินนอกโครงการเขาต่ำกว่า เตี้ยกว่าหรือแบบมันสูงแบบห่างกันเยอะๆเนี่ยส่วนมากต้องทำเป็นเขาเรียกว่ากำแพงกันดินหรือเขื่อนกันดินคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยที่เราเทปูนเนี่ยอันนี้โครงการนะที่เทถนนเทปูนเนี่ยมองเห็นยาก แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นดินคุณผู้ชม อัตราในการทรุดตัวเนี่ยหรือความหนาแน่นเนี่ยมันน้อยกว่า มันจะเห็นเป็นโพรงเหมือนด้านในนี้อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าอ่าเดินเข้ามาตรงนี้คุณผู้ชม ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยทำการต่อเติมหลังบ้านด้วยนะครับ ก็คือเป็นการรื้อถอนอ่าหลังบ้านออกนะครับ แล้วก็ทำการลงเสาเข็มใหม่ ซึ่งหลังบ้านเนี่ยงานจะต่างจากข้างบ้านที่ผมกำลังจะพาไปดู งานหลังบ้านจะเป็นงานประเภทที่แบบลงเสาเข็มไมโครไพล์นะครับแบบแบบว่าทำแบบโครงสร้างแบบแข็งแรงขึ้นมาเลยก่อผนังก่ออะไรเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ว่าพามาดูอันนี้ก่อน ซึ่งอันนี้เนี่ยผมอยากจะนำเสนอว่าเป็นการแก้ปัญหาโดยหน้างานเดิมเนี่ยเขาแบบมีอายุการใช้งานค่อนข้างนานคุณผู้ชม ซึ่งกำแพงกันดินตรงนี้เนี่ยด้วยอายุการใช้งานมานานเนี่ยนะครับ มันจึงทำให้แบบส่วนที่จะต้องมีความจำเป็นเนี่ยทางโครงการเขาไม่ได้ทำเอาไว้ นั่นคืออะไรตามผมมาดูค่อยๆมาดูนะอ่ะอันนี้เหล็กคุณผู้ชมเหล็กอาจจะเห็นว่าเอ้ยทำไมมัน เป็นสีขาวๆจริงๆแล้วเนี่ยเราทำตอนหน้าฝนคือฝนน่ะตกทุกสัปดาห์เลยแล้วพอเอาเหล็กมาวางเนี่ยท่านเจ้าของบ้านก็อาจจะตกใจนะว่าเฮ้ยพอหน้าฝนแล้วมันจะเป็นสนิมแล้วมันเป็นแน่นอนแล้วมันเป็นง่ายมากแต่สนิมเนี่ยคุณผู้ชมอ่ะมาดูใกล้สนิมเนี่ยมันไม่ได้กัดกินเหล็กนะเหล็กอันเนี้ยความหนาถึงสิบสองมิลสิบสองมิลนั่นก็คือแบบหนาแบบเป็นเซนอะนะฮะมันไม่ได้แบบกัดกินแล้วแบบเหล็กขาดเลยไม่ใช่ เหล็กสิบสองเนี่ยเอาแช่แบบกลางฝนไว้เนี่ยผมบอกให้เลยว่าห้าปีผ่านไปอ่ะคุณแบบหักด้วยมือเปล่าอาจจะยังไม่ได้นะครับมันไม่ได้กินแบบขนาดนั้นคุณผู้ชมแต่ความตกใจหรืออะไรพวกนี้เนี่ยเราต้องแก้ปัญหาหน้างานให้เก่งและต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจให้ได้นะครับอย่างตรงเนี้ยคุณเอาเหล็กมาเนี่ยคุณจะวางไว้ตรงไหนล่ะ ข้อที่หนึ่งคือคุณวางไว้ข้างนอกเอาบลูชีทคุมเราเคยคุมแล้วเปิดบลูชีทออกมาเป็นไงสนิมกินเต็มไปหมดอันนี้ก็เหมือนกันถ้าวางไว้หน้าบ้าน พื้นกระเบื้องท่านเจ้าของบ้านก็พังอีกเห็นไหมเรามีบลูชีทรองด้วยเห็นไหม เนี่ยเราแบบดูแลแบบเป็นอย่างดีเลยอ่ะเราไปต่อเติมบ้านคุณลูกค้าท่านไหนเนี่ยคุณลูกค้าก็จะได้งาน protect แบบเนี้ยนะครับถ้าไม่ได้ก็คอมเมนต์ได้เลยนะเราจะมี ไลน์ complain เนี่ยนะครับสามารถส่งมาถึงผู้บริหารได้เลยหนึ่งในนั้นก็คือผมก็จะอยู่ในอ่าไลน์อันนั้นเหมือนกันแต่ก็จะมีผู้ช่วยคอยช่วยดูแลอีกทีนะเหล็กอันนี้คุณผู้ชม เราก็ต้องอธิบายว่าเราจะใช้ส่วนหนึ่งในการประกอบโครงสร้างที่เราจะทำเขื่อนกันดินนี่แหละนะครับซึ่งเขื่อนกันดินด้านหลังของผมอ่ามาดูนี่เลยเดี๋ยวตากล้องมายืนมุมนู้นนะจะได้เห็นกว้างๆหน่อยนะจากมุมนี้คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าเสาเข็มเนี่ยนะครับเรียงเป็นระเบียบแล้วก็ระยะเนี่ยเท่าๆกันในการลงเสาเข็มแบบนี้นั่นก็คือเป็นเสาเข็มที่ใช้แรงคนขย่มแต่ว่าระยะที่เราลงคุณผู้ชมเราสามารถกะได้นะครับถ้าเป็นแบบช่างฝีมือก็จะเป็นแบบนี้คือต้องบอกให้เลยว่าคำว่าฝีมือนี่คือหกเหลี่ยมเนี่ยมันต้องใช้คนขุดนะขุดเสร็จเนี่ยระยะห่างมันต้องพอดีไม่งั้น friction มันจะไม่ได้ friction คือแรงเสียดทานสมมติว่านี่คือเสาเข็มนะครับเจาะลงไปในดินเนี่ยนะครับเห็นไหมแรงเสียดทานมันจะเป็นไงมันจะหนืดใช่ไหมแต่ถ้ามาเจาะใกล้ๆกันเนี่ยไอ้ความหนืดของผนังที่มันจะเสียดทานเนี่ยมันจะบางลงนะครับผนังคืออะไรอายกตัวอย่างตรงนี้นี่อันนี้คือผนัง ระยะห่างกันเนี่ย ผมบอกให้เลยว่าแบบนี้มันยังไม่บางเพราะว่าเสาเข็มหน้าตัดเสาเข็มเนี่ยมันยังแบบเขาเรียกว่าอะไรมีระยะห่างกว้างกว่าหน้าตัดเสาเข็มคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกให้เลยว่าแบบนี้ลงไปลงไปเนี่ยนะครับเราจะทำการลงเพื่อที่จะรับฐานในการที่จะทำเขื่อนกันดินใหม่แต่เขื่อนกันดินอันเก่าคุณผู้ชมในการที่จะแก้ปัญหานั่นก็คือเขาไม่มีเขื่อนกันดินอันเก่าเขาทำรั้วแบบนี้ นะครับเขาลงเสาเข็มเหมือนกันเมื่อกี้ผมพูดเรื่องเสาเข็มอันนี้นะอันนี้จะเป็นเสาเข็มที่อ่าน่าจะเป็นเสาเข็ม I แต่ด้วยความลึกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอๆกันเพราะว่าอันนี้ผมก็ใช้หกเมตรเหมือนกันอันนี้ก็ไม่น่าจะเกินหกเมตรนะครับแต่ footing เนี่ยเขาทำหัวใหญ่เลย ทำ footing หัวใหญ่นะครับพวกนี้ส่วนมากจะใช้แมคโครกดเพราะว่าตอนหน้างานที่เป็นดินโล่งๆเนี่ยนะครับแมคโครสามารถเข้ามาได้แต่อันนี้แมคโครนี่เข้ามายากนะครับซึ่งตรงนี้พอลงไปเสร็จนะครับตรงกลางอ่ะจะเป็นเสาเข็มแบบนี้แล้วมี footing ล้อมนะครับซึ่งเขาประหยัดปูนประหยัดปูนคืออะไรเขาใช้ footing นะครับในการทำเป็นคานนะครับโดยใช้แผ่นพื้นเนี่ยวางแบบวางพาดอ่ะวางพาดคือแบบนี้นะคุณสังเกตนะเห็นไหมตั้งแต่ขอบเนี้ยจนถึงขอบเนี้ยนะครับเป็นตัวที่รับน้ำหนักแต่ตั้งแต่ขอบเนี้ยยาวไปนะคุณผู้ชมเนี่ย ยาวไปเลยเนี่ยยาวไปเลยเนี่ยเนี่ยยาวมาเลยเนี่ยไม่มีอะไรรองรับเลยคุณผู้ชมมาดูสิมีแต่ดินเห็นไหมลอยลอยอยู่บนดินด้วยนี่นี่ลอยอยู่บนดินด้วยลอยอยู่บนดิน นะครับ ดูตรงนี้จะเห็นชัดกว่า คุณเห็นแผ่นพื้นอันนี้ไหม แผ่นพื้นอันนี้ไหมนี่ เห็นไหมตัวเนี้ยไม่มีอะไรรองรับเลยโล่งลอยอยู่บนดิน แต่อันเนี้ยรองรับแค่ประมาณคืบหนึ่งของผม ประมาณคืบหนึ่งเอง ถ้ามองจากสายตาก็สิบห้าเซน นะครับ เนี่ยยาวมาเลยคุณผู้ชมแต่กล้องต้องย่อย่อช่วยกันย่อคุณผู้ชมจะได้เห็นนะ เห็นนะยาวมาเลยนะลอยไปเลยนะเนี่ยแล้วก็มีอีกสิบห้าเซนตรงเนี้ย ในการวางพาด ในการวางพาดเห็นนะอ่านะเดี๋ยวดูจากมุมนี้เดี๋ยวตากล้องไปยืนมุมนี้ฮะ คือต้องบอกว่าผมเนี่ยกำกับเองถ่ายทำเองอธิบายเองคุณผู้ชมเล่าจากประสบการณ์และความรู้ที่มีนะฮะ ตรงเนี้ยแผ่นทั้งแผ่นเนี่ยมันยาวเห็นไหม มันยาวโดยการใช้ไอ้แผ่นพื้นอันล่างสุดเนี่ยคุณผู้ชมพาดที่หัว footing สองอันเนี้ยอันนี้เห็นไหม น้ำหนักแผ่นล่างสุดเนี่ย รับน้ำหนักนี่แผ่นที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเขาเรียงทับลงมาเลยนะน้ำหนักจะไปโหลดลงที่แผ่นล่างสุด นะฮะ การทำรั้วแบบนี้คุณผู้ชมปัญหานั้นก็คือในอนาคตพื้นเนี่ยดินมันทรุดตัวแล้วมันไม่มีอะไรรองรับนะครับแผ่นล่างสุดอาจจะแตกอาจจะหักได้ในการที่ผมทำรั้วที่ร้านเปียงยางถ้าใครจำกันได้นะผมเนี่ยทำการทำเขาเรียกว่าอะไรล่ะคานคอดินคานเนี่ยเราจะใช้เหล็กสิบสองเนี่ยที่ผมเตรียมเตรียมมาเนี่ยเนี่ยคานคอดินเหล็กสิบสองเนี่ยวางเลยนะครับถักกันเป็นสี่เส้นนะเขาเหล็กคานจะมีสี่เส้นเอาง่ายๆเลยนะครับเมื่อเทปูนอมจบเสร็จเนี่ยความสูงเนี่ยความสูงของคานเนี่ยจะอยู่ที่สามสิบเซนความกว้างอยู่ที่ยี่สิบเซนโดยประมาณนะครับซึ่งต้องบอกเขาเลยว่า เราเนี่ยต้องทำคานคอดินเพื่อที่จะเชื่อมหัว footing นี่คุณผู้ชม เชื่อมหัว footing หัวเนี้ยไปถึงหัวเนี้ย แล้วก็ต่อไปหัวนู้นๆน่ะคุณผู้ชม ซึ่งประเด็นมันอยู่อย่างนี้คานเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่าไอ้แผ่นพื้นบางๆเนี่ย เห็นไหมแผ่นพื้นบางๆเนี่ยเป็นแผ่นพื้นที่รับน้ำหนักจาก ข้างบนทั้งหมดเลยนะ แล้วก็มาลง นะฮะข้างล่างเนี่ยเมื่อดินหายไปเนี่ยนะครับปัญหาคือแผ่นพื้นอันนี้มีโอกาสมีปัญหาได้แต่ว่ายากไหมผมบอกว่ามันก็ยากนะเพราะว่าเขาทำมาอัดเขาเรียกว่าอัดแรงค่อนข้างแข็งแรงนะครับทีนี้ การแก้ปัญหาของเรา มาละ เสาเข็มพวกนี้คุณผู้ชมบางท่านบอกว่าโอ้ยคุณโบ๊ททำไมมันเท่ากันหมดเลยคุณโบ๊ทลงด้านผิดหรือเปล่าอ่านี่ก็สำคัญนะลงด้านผิดคืออะไรนะฮะ เนี่ยเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยม นะครับ ด้านเนี้ยส่วนมากเขาจะเอาไว้ลงใต้ดินอีกด้านหนึ่งอ่ะมันจะเป็นด้านที่มีรูนะครับจริงๆแล้วลงไม่ผิดด้านหรอกนะครับ อ่ามีรูเล็กๆแล้วกันลงไม่ผิดด้านอ่ามาดูตรงนี้อันนี้เขาตัดทิ้งไว้ ลงไม่ผิดด้านเพราะอะไรเพราะว่าเวลาลงเสาเข็มเนี่ยแต่ละต้นมันจะลงใกล้เคียงกันมันจะไม่มันไม่เท่ากันเป๊ะเลยนะ มันจะแบบเหลื่อมกันนิดหน่อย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 นะครับอ่ะรูเล็กๆคือรูอันนี้นี่มาถ่ายมุมนี้ครับนี่จะเห็นเลยนี่นี่ ฝั่งนี้ ต้องบอกว่ารูเล็กๆตรงนี้คุณผู้ชมกับรูใหญ่ๆเนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยเขาจะเอารูรูใหญ่ๆเนี่ยลงไปแล้วรูเล็กๆจะอยู่ข้างบนเพื่อที่จะมันมีแรงอัดของอากาศเสาเข็มหกเหลี่ยมมันเป็นเสาเข็มที่ใช้แรงดูดของอากาศด้วยในการที่ทำให้มันแข็งแรงโอ้เขาออกแบบมาค่อนข้างแบบ มีเทคโนโลยีในตัวนะแต่เอาจริงๆอ่ะถ้าคนไม่รู้ก็คือไม่รู้นะคนไม่รู้ก็คือเขาเอารูเล็กๆอ่ะลงก่อนนะครับแต่ช่างที่เขาทำงานมานานเนี่ยผมก็เคยคุยผมเป็นคนที่ช่างถามไงว่าทำไมไม่เอารูเล็กๆลงบ้างเอารูใหญ่ๆลงนะครับ ช่างเขาบอกว่ามันมีแรงอัดของอากาศทีนี้ เสาเข็มพวกนี้ทำไมมีรูใหญ่หมดเลยเนื่องจากผมทำการตัดเนี่ยกองเสาเข็มอยู่นี่ เดี๋ยวผมทำการตัดเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าระยะของในการลงเนี่ยมันจะมีเท่าเท่ามันจะใกล้เคียงกันอะแต่มันไม่ได้เท่ากันเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราต้องทำการเคลียร์หน้างานคือตัดเสาเข็มให้มันเท่ากันเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อลงเสาเข็มแบบนี้ไปแล้วคุณผู้ชมเราต้องทำการเทลีนอ่านี่ลีนอยู่นี่ อันนี้คือลีนลีนนี่คือปูนซีเมนต์นะ เนี่ยปูนพวกนี้เขาเรียกว่าลีนเนี่ยเขาเทเทลีน งานเทลีนจะเป็นงานที่เรียบร้อยเรียบร้อยแบบเขาว่าช่างบางคนอ่ะเขาไม่เสียเขาไม่อยากเสียปูนหรอกแล้วก็ไหนต้องเสียเวลามาเทใช่ไหม อันนี้คือลีนที่เราเทจะเทยาวไปนี่เลย บางคนเขาก็จะปล่อยให้เป็นดินแบบเนี้ยเนี่ยเป็นดินอย่างเงี้ยแล้วก็เอาเหล็กอะวางเลย นะครับถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ผมมองให้เลยว่ามันไม่มาตรฐานเพราะว่าด้านล่างเนี่ยมันจะมีความชื้นของดินอะไรพวกนี้ทำให้เหล็กพวกนี้ในอนาคตนานๆไปแล้วนะหลักสิบปีเนี่ยมีปัญหาได้นะครับทีนี้หลักการของเราคือเราลงเสาเข็มเสร็จแล้วเทลีนเสร็จแล้วต่อไปก็คือเราจะเอา เหล็กเนี่ยมาวาง ในการมาวางเนี่ยตั้งคำถามคือเราทำยังไงต่อเอามาวางเสร็จแล้วก็ทำการเทปูนอมไปเลยนะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆอ่าเขื่อนกันดินแต่เป็นกันดินที่ ออกมาจากรั้วอันนี้คืองานแก้ปัญหานะกันดินที่ออกมาจากรั้วเห็นไหมแต่ว่ายังอยู่ในแนวของ footing อ่าแต่ว่าพอเทจบเนี่ยมันจะอยู่แนวของอิฐที่ผมกั้นนี่แหละ นะครับ พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรแหละทางเดินอ่ะอ่าทางเดินด้วยนะที่มันโอกาสการทรุดตัวเนี่ยมันยาก ทีนี้ปัญหาคือไอ้ตรงเสาพวกเนี้ย มันถ้าถามว่าอนาคตมันจะมีปัญหาไหมอาจจะมี crack ด้วยถ้าคุณแบบจะให้นั่นหน่อยคุณก็อาจจะตัดตัดจอยหน่อยเพื่อที่จะไม่ให้มันแตกในในส่วนของพื้นนะเพราะอนาคตพวกนี้เสาเข็มมันไม่เท่ากันมันมีโอกาส crack ได้นะครับอันนี้คือรายละเอียดงานที่ผมได้กล่าวไว้ที่คำถามคือคุณโบ๊ทแล้วแบบเนี้ยมันจะแก้ปัญหาได้ไหม อันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่แบบ ผมมองว่าระยะยาวน่าจะจบนะครับเพราะว่าเราลงเสาเข็มไปด้วยคือพื้นตรงนี้ที่เราทำการเทแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคานที่คอยอ่าต้องบอกอะไรที่คอยกันเนี่ยดินให้มันสไลด์ออกเนี่ยนะครับจะเป็นเหมือนคานนะครับแต่ถามว่าในอนาคตถ้าเพื่อนบ้านถมดินเท่ากับของเรา นะถ้าด้านนอกเนี่ยถมดินเท่ากับของเราแล้วอนาคตเนี่ยดินมันจะไม่มีการสไลด์ออกพวกนี้คือจบเหมือนกันไม่มีปัญหาแล้วฝั่งนี้ก็คือจบไปเลย นะครับมามาดูอีกฝั่งหนึ่งที่เจอปัญหาเหมือนกัน เป็นฝั่งของตัวบ้าน ฝั่งของตัวบ้านเนี่ยเราแก้ปัญหาด้วยหลายวิธีนะคือต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังเนี้ยในส่วนของฝั่งตัวบ้านเนี่ยทรุดน้อยไม่เยอะ นะครับส่วนมากจะไปทรุดฝั่งนี้อันนี้คือฝั่งตัวบ้าน มีเหมือนกันนะเป็นตะไคร่เขียวๆเห็นไหม เนี่ยมีเหมือนกันอันนี้คือการทรุดเดิมทีดินน่าจะอยู่ประมาณตรงเนี้ย อันนี้คือทรุดลงนะครับจะเห็นแบบเนื้อสีที่แบบ เป็นซีเมนต์ที่ไม่ได้เทไว้นะครับเนี่ยส่วนของฝั่งของตัวบ้านคุณผู้ชมอ่ะผมอยากจะพาพาไปดูนะอ่ะมาดู ในการทรุดตัวเนี่ยไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าหลังบ้านเนี่ยช่างเขาทำการต่อเติมบ้าน นะครับต่อเติมโดยการลงเสาเข็มด้วยไมโครไพล์คำถามคือถ้าลงเสาเข็มด้วยไมโครไพล์แล้วเนี่ยนะครับดินยังสไลด์ไปที่ฝั่งตัวบ้านหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่แล้วเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะคล้ายๆหลักการเมื่อสักครู่แหละที่เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยแต่อันนี้เป็นไมโครไพล์มันจะมีแบบซีเมนต์มาพร้อมหมดแล้วนะครับการทรุดตัวการเป็นโพรงเนี้ยไม่มีเลยนะครับอ่ะพี่ครับสวัสดีครับ พี่ครับโทษนะครับพี่ เดี๋ยวขอเดินหน่อยขอเดินหน่อยได้ไหม ได้ไหมได้เนาะโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเดินไปเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า นี่คุณผู้ชมบางทีเนี่ยนะครับช่างเขาก็ อาจจะต้องทำงานนะเราก็แบบว่ามามาดูงานมาตรวจงานก็ต้องแบบต้องขออนุญาตเขาด้วยนะครับอ่ะมาเลยครับมาเลย ชึบ อ่ะโอเค เดี๋ยวดูงานคร่าวๆแล้วกันนะครับเนื่องจากตรงนี้คุณผู้ชมเราทำการสกัดปูนนะครับของตัวบ้านเนี่ยเดิมทีมีงานต่อเติมนะสกัดออกหมดเลยอันนี้คือเหล็กที่เขาโผล่จากตัวบ้านคือใช้เหล็ก อาร์ บี เก้า จะเล็กกว่าเหล็กเมื่อสักครู่ที่ผมได้ทำการเทน้ำปูนนะอ่านี่เหล็กเหล็ก อาร์ บี เก้า เนี่ยสกัดออกหมดเลยนะคุณผู้ชมดูได้เลยยาวถึงนู่นเลยสกัดออกหมดเลยเห็นไหม ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยเราจะทำการลงเสาเข็มนะครับคือลงไปแล้วแหละเสาเข็มไมโครไพล์ลงไปแล้ว นะครับจะอยู่ประมาณสักหกต้นนะถ้าจำไม่ผิดนะนะหัวท้ายนะครับหัวท้ายหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วตรงกลางห้า หกนะตรงนี้วิ่งคานยาวเลยนะครับซึ่งต้องบอกกันเลยว่าเราเคลียร์พื้นให้เรียบเท่ากันละจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการเอาคานมาวางแล้วตรงกลางเอาทรายมาปรับนะครับจากนั้นก็จะทำการอ่าเอาเหล็กพื้นมาวางแล้วก็เทนะครับพอเทเสร็จเนี่ยความสูงเนี่ย มันจะจบประมาณต่ำกว่าตัวบ้านประมาณสักห้าเซนเวลาปูกระเบื้องจบแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกกันเลยว่าโพรงฝั่งตัวบ้านตรงเนี้ยที่ที่แบบอนาคตมันจะเกิดขึ้นน่ะยาวไปถึงด้านหลังที่เราต่อเติมเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่มีเหมือนกันครับแก้ปัญหาโพรงรอบตัวบ้านด้วยการต่อเติมรอบบ้านก็ได้เหมือนกันนะครับแต่มันก็จะสิ้นงบประมาณหน่อยแต่ถ้าใครแบบอยากเพิ่มพื้นที่เช่นแบบห้องอเนกประสงค์ห้องครัวนะครับห้องนอนแม่บ้านนะครับห้องอะไรก็แล้วแต่เราสามารถต่อเติมรอบบ้านให้คุณได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยคุณผู้ชมช่างเขาก็ต้องทำงานต่อนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอย่างดีตลอดใครที่ดูคลิปของผมนะมีคลิปหนึ่งที่แบบเกี่ยวกับพวกประมูลบ้านนะครับเกี่ยวกับให้ความรู้ทางด้านเศรษฐกิจการเงินเนี่ยถ้าใครชอบคอมเมนต์มาได้นะผมเนี่ยจริงๆผมชอบเรื่องแบบนี้แหละผมอยากพูดในคลิปแต่กลัวว่าคนจะไม่ฟังไงเพราะว่าความถนัดของผมเนี่ยที่แบบมาถึงทุกวันนี้ได้เพราะส่วนก็คือเรื่องของความรู้ทางการเงินนะครับอยากให้ผมแนะนำยังไงเพราะว่าผมก็ยินดีนะคอมเมนต์มาได้เลยผมก็แบบสร้างตัวมาตั้งแต่แบบไม่ค่อยมีอะไรอะนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะแชร์แชร์กันไปเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆใครอยากต่อเติม add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือปัจจุบันผมมีบ้าน renovate นะที่ขายเนี่ยต้องบอกว่าหลายหลังเลยนะนะครับน่าจะสิบหลังขึ้นไปตอนนี้ก็ขายยากเหมือนกันแต่ถ้าใครสนใจจริงติดต่อมาได้เรามีราคาพิเศษสำหรับ เอฟ ซี นะก็ต่อรองกันมาได้เลยนะครับจะต่อรองต่อรองกับ อ่าเซลล์ก่อนถ้าไม่ได้จริงยกหูโทรหาผมได้เลยนะครับอ่ะลองมาดูทรัพย์ของเราได้ที่ ไอ บี Asset นะครับ add ไลน์ไปดูได้หรือเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้นะครับเรามีทรัพย์มากกว่าน่าจะตอนนี้สี่สิบทรัพย์ได้ที่ประกาศขายอยู่มีบ้านมากกว่าเป็นสิบหลังนะครับมีที่ดินมีโกดังมีโรงงานมีอพาร์ตเมนต์ด้วยลองมาดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ